สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำในวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2557 วันศุกร์วันสุดท้ายของการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่จะรายงานข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ ปริมาณฝนที่ตกในกรุงเทพมหานคร สถานการณ์การขึ้นลงของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา กิจกรรมต่างๆที่สำนักการระบายน้ำจัดขึ้นในแต่ละวัน รวมถึงข้อมูลอื่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40-60% ของพื้นที่สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไป 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด พังงา ระนอง กระบี่ และภูเก็ตนะคะ ขอให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้นะคะ มีคลื่นสูง 2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก มีโอกาสฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป 70% ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 25-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อเวลา 7 นาฬิกานะคะ กรุงเทพมหานครมีฝนตกเพียงเล็กน้อย ปริมาณฝนที่วัดได้เฉลี่ยอยู่ที่ 0.5 ถึง 5 มิลลิเมตร แต่ปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่พื้นที่เขตลาดกระบังนะคะ 9 มิลลิเมตรค่ะ สถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้น้ำทะเลหนุนสูงสุดเวลา 20:47 น.สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 1 เมตร 5 เซนติเมตร และเมื่อวานนี้วัดที่ประคองตลาดนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาสูงสุดเวลา 20 นาฬิการะดับ 1 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปริมาณน้ำเหนือที่ผ่านลงมาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ผ่านจังหวัดนครสวรรค์ 1,105 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท 997 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถส่งข้อแนะนำหรือติชมรายการมาได้ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ไปพักผ่อนที่ไหนติดตามสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ในรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมา เคียงข้างกัน